ลูกเป็ด 10 ตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาเก้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลูกเป็ดเก้าตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาแปดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลูกเป็ดแปดตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาเจ็ดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลูกเป็ดเจ็ดตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูกเป็ดหกตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลูกเป็ดห้าตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกเป็ดสี่ตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาสามตัว หนึ่ง สอง สาม ลูกเป็ดสามตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาสองตัว หนึ่ง สอง ลูกเป็ดสองตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก และมีลูกเป็ดกลับมาหนึ่งตัว หนึ่ง ลูกเป็ดหนึ่งตัวว่ายน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก ไม่มีลูกเป็ดกลับมาสักตัว